สวัสดีค่ะวันนี้ช่องข่าวสดใหม่ทันใจได้มาอัปเดตข่าวใหม่ให้ท่านผู้ชมอีกแล้วนะคะสำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่ยังไม่ได้กดติดตามอย่าลืมกดติดตามเพื่อจะไม่พลาดข่าวใหม่ๆทางทีมงานของเราจะอัปเดตให้ทุกวันนะคะ หยาดทิพย์แจงชัดสามีไม่ได้เป็นนอมินีรับโอนทรัพย์สินคอนโดหรูจากอภิรักษ์ ซี อี โอ ฟอเร็กซ์ สาม ดี ยันคอนโดซื้อมาถูกต้องมีหลักฐานครบถ้วนนักแสดงสาวหยาดหยาดทิพย์ราชปาลชี้แจงกรณีที่สามีหนุ่มเมฆรามารัศมีรามาโดนกล่าวอ้างว่าเป็นนอมินีให้อภิรักษ์ ซี อี โอ Forex สาม ดี หลังจากทางคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการฟอกเงิน ปปง.ได้มีคำสั่งอายัดทรัพย์สินเป็นคอนโดหรูในซอยสุขุมวิทมูลค่า สองร้อยสี่สิบห้า ล้านบาทไว้ชั่วคราว เพราะเป็นทรัพย์สินที่เกี่ยวกับการกระทำความผิดเกี่ยวโยงกับอภิรักษ์โกธิผู้ต้องหาฉ้อโกงประชาชนคดีแชร์ลูกโซ่ Forex สาม ดี ทำให้หลายคนมองว่าเมฆรามาสามีหยาดทิพย์เป็นนอมินีรับโอนทรัพย์สินจากอภิรักษ์ด้วยอีกคน เนื่องจากหยาดเป็นเพื่อนสนิทพิงกี้สาวิกา โดยหยาดทิพย์ออกมาเคลียร์ชัดถึงประเด็นดังกล่าว ระบุว่าจากข่าวต่างๆที่ออกมาหยาดขอความกรุณาอย่านำรูปลูกหรือเขียนถึงลูกของเรา ลงในข่าวต่างๆที่เชื่อมโยงคดี Forex สาม ดี และเขียนชี้นำเหมือนเรามีส่วนร่วมเพราะผลนั้นกระทบโดยตรงต่อครอบครัว คอนโดนี้ซื้อมาอย่างถูกต้องมีหลักฐานครบถ้วนค่ะ หยาดกับคุณเมฆไม่เคยรู้จักอภิรักษ์มาก่อนที่จะซื้อคอนโด จนวันที่เขาถูกดำเนินคดีและเป็นข่าวออกมา คอนโดนี้คุณเมฆซื้อแบบขายฝากผ่านนายหน้า มาก่อนที่อภิรักษ์จะถูกดำเนินคดีและเป็นข่าว ซึ่งตอนที่ทำสัญญาขายฝากสามีหยาดไม่รู้ว่าคอนโดที่ซื้อจะมีปัญหา พอเวลาผ่านไปก็เห็นจากข่าวว่าเจ้าของเก่าจะถูกดำเนินคดีและเกี่ยวข้องกับคดีฉ้อโกง และขอยืนยันว่าคุณเมฆไม่ได้เป็นนอมินีใดๆเลยขอมาชี้แจงตรงพื้นที่นี้นะคะ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชม ช่องข่าวสดใหม่ทันใจของพวกเรา อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ